พ่อบอกงานเข้านะคะ ดูซิตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ มาดูซิว่าไปทำอะไร
มาที่ต้นเหตุแล้วนะคะ นี่คือ ท่อประปาแตกนะคะ งานเข้า <laughs> งานเข้าของพ่อ พ่อทำท่อประปาแตกฮะ
เครื่องมือพร้อม คนก็พร้อม ลุย เฮียทำนะคะ ตอนนี้กำลังแซะดินนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นท่อชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะในจุดนี้จะเป็นทางเดินนะคะ ข้ามผา <laughs> เป็นทางเดินพอดีเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้หญ้าขึ้นปกคลุม พ่อเขาไม่ได้สังเกตนะคะ ว่าตรงนี้มีท่อประปา พ่อก็เลยได้หญ้า หลังจากได้หญ้าเสร็จก็แชะเลยสิคะท่าน แชะโดนท่อประปานะคะ เพราะว่าพ่อไม่เห็นว่ามีท่อประปา เพราะตอนนั้นเราเอาดินนะคะ กบท่อประปาเอาไว้เพื่อที่จะ เวลาเดินนะคะ จะได้ไม่เหยียบท่อประปา แต่ผลปรากฏว่าเวลาหญ้าขึ้นรก พ่อไม่ได้สังเกตนะคะ พ่อไปได้หญ้าก็โดนท่อประปาซะแล้ว นี่เฮียก็ทำการนะคะ ตัด แต่งนะคะ ท่อประปาให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะใส่ตัวต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตัวต่อทางด้าน ซ้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทากาว ทากาวที่ท่อก่อนนะคะ ทั้งตัวที่จะ ต่อนะคะ ตัวต่อกับตัวท่อเดิมนะคะ นะคะ ทากาวทั้งสองจุดเลย เพื่อที่จะใส่ตัวต่อเข้าไปก่อนนะคะ ทากาวเรียบร้อยแล้ว หลังจากทากาวเสร็จก็ใส่เข้าไปเลย ต้องรีบใส่นะคะ เพราะว่ากาวแห้งเร็วมากนะคะ แล้วก็กดเอาไว้ให้แน่นๆ แล้วก็มาทำอีกจุดหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านขวามือ ก็ทากาวตัว ท่อเดิมก่อนนะคะ แล้วก็ทากาวใส่ที่ตัวต่อนะคะ เสร็จแล้วก็รีบสวมเข้าไปเลยค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ ออกแรงกดนะคะ เท่าที่แรงของเฮียมีนะคะ <laughs> กดเข้าไปแน่นๆ แล้ว กดค้างไว้สักพักนะคะ เพื่อที่ให้กาวมันเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เฮียก็จะเอาตัวที่จะเป็นตัวเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะคะ มาวัด เพื่อที่จะให้ เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะให้เท่ากัน อ่า เพราะว่าตัวเชื่อมตัวนี้นะคะ ก็จะสวมเข้าไปในตัว ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ เนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลยให้แน่นๆนะคะ นะคะ ตัวที่จะต่ออีกทีนะคะ ก็ สวมเข้าไปแล้วทางด้านขวามือ แล้วเฮียก็จะวัดนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ให้มันเข้าไปลึกประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เลื่อยตัดออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตัด ส่วนเกินออกไปนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็ทากาวนะคะ ทากาวในจุดที่ตัวเชื่อมต่ออีกนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวต่อทางด้านซ้ายนะคะ กับตัวที่จะเชื่อมต่อนะคะ ทาทั้งสองจุดเลยนะคะ เฮียก็ใช้มือเลยทีเดียว <laughs> อันนี้มีกุ๊กไก่นะคะ มาเดินเพ่นพ่านนะคะ เลี้ยงไก่ ไก่ก็ใกล้ชิดคน แล้วเขาก็จะไม่กลัวนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าไข่หวานเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เขาก็จะคุ้นเคยกับเรา แล้วเฮียก็จะใช้พลังทั้งหมดที่มีนะคะ กดท่อประปาเข้าไปเลยนะคะ กด <laughs> เฮียออกแรงกดแบบ อยากจะช่วยจริงๆ แต่ก็ไม่ได้สามารถช่วยเฮียได้ เฮียก็นี่เรียบร้อยนะคะ กดเข้าไปแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อย กาวก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ ระหว่างตัวต่อนะคะ กับตัวเชื่อมตรงกลาง เสร็จแล้ว
ขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ